สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่วัดสหกรณ์นะครับเพื่อนๆเป็นนัดวันจันทร์ตอนเย็นนะครับเพื่อนๆวันนี้มาอยู่ที่ร้าน กาแฟโบราณนะฮะร้านเจเล็กนะ
เออ
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อนๆฝนก็เริ่มมาแล้วด้วยมาพร้อมลูกค้าเลย
ก็เริ่มมา
ครับ
สตรอเบอรี่อันนี้สตรอเบอรี่
ครับ อันนี้ทำอะไรฮะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ปั่นค่ะ
สตรอเบอรี่ปั่นใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ใส่สตรอเบอรี่1ช็อต
อ่าฮะ
น้ำมะนาว
เท่าไหร่ฮะ
เนี่ย ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งช็อตนะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ใส่อะไรครับ
แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเดี๋ยวนะฮะ
ผึ้งก่อนน้ำผึ้ง
ดูน้ำผึ้งก่อน
น้ำผึ้ง1ช็อตค่ะ
น้ำผึ้ง1ช็อตนะครับเพื่อนๆ
น้ำผึ้ง1ช็อต
อ๋อ
น้ำเชื่อมสูตรพิเศษ2กระบวย
น้ำเชื่อมทำเองนะ
ทำเองลูกอันนี้2 กระบวย 2กระบวยลูก
กี่กระบวยนะครับ 2กระบวยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ แล้วก็น้ำแข็ง1แก้ว22 ออนซ์ค่ะ
น้ำแข็ง22 ออนซ์1แก้วนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นถุงนี่ใช้ถุงเบอร์อะไรครับ
ถุง71ค่ะ
71นะครับเพื่อนๆโอเคอันนี้ก็เป็นเมนูปั่นนะเมนูนี้เท่าไหร่ครับ
ถุงไซส์71ลูก เมนูนี้25 บาทจ้า
เมนูนี้25 บาทนะครับเพื่อนๆ
เนื้อใส่วุ้นสีเหรอ
ทางร้านก็มีมากมายหลายเมนูนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเนสกาแฟโกโก้ชาเขียวมะนาวโอวัลติน
นมหมีปั่นก็มีลูก
เยอะ เยอะครับเพื่อน
นมหมีก็มี
นมหมี่ก็มีนะ
นมเหรอ อยู่ไหน แกมอยู่ในรูนี่เลย
อันนี้ก็เรียบร้อยครับ1 เมนู
เรียบร้อยเอาหนึ่งแก้วยาวๆเยอะๆเลยลูก
อันนี้เป็นเมนูโบราณ
นมก็ นมประมาณ2ช็อตอะค่ะ
นม2ช็อตนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็น้ำกาแฟโบราณนะ
น้ำกาแฟโบราณ
เพราะว่ามันจะชงมาแล้ว น้ำกาแฟโบราณประมาณใต้หูเนี่ยค่ะใต้หูแก้วนะ
อ๋อ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับป้ายื่นมาหน่อย
ใต้หูแก้วนะคะ
โอเค อันนี้น้ำเราผสมน้ำตาลมาแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ผสมก็จะใส่แค่นมอย่างเดียวนม
อ๋อ
จะไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อ
ใส่นมข้นแล้วก็ นมสด
อ๋อ
ถ้าหวานมันไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อเราใช้นมอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับใช้นมอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะใช่ น้ำอะไร ใส่ถุงนะใส่ถุงนะหรือว่ายังไง
ได้
ตัวเล็กเอาอะไรลูก
อันนี้ก็เป็นถุง
ถุง71ค่ะไซส์7
71นะครับเพื่อนๆ
แล้วเราจะโรยนมแบบนี้เพราะโบราณมันต้องหวานมันนะ
ครับ แล้วเราก็โรยนมไปอีกทีนึงนะเพื่อนๆ
แค่หวาน ไม่ได้เป็นโบราณ
เนี่ยครับเพื่อนๆ
นี่ก็จะเป็นโบราณ
โอเค อันนี้เท่าไหร่ครับผม
โบราณนี่20 บาท
20 บาทเนี่ยโอเค
ค่ะ
เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะครับเพื่อนๆ
ก็นม1ช็อต
ตกลง ตอนนี้เป็นเมนูชานมนะครับเพื่อนๆนม1ช็อตน้ำตาล
ชานม 1ช็อต น้ำตาล4ช้อนชา
4 ช้อนชานะครับเพื่อนๆ
แล้วก็นี่ใต้หู ใต้หูเหมือนกัน
เดี๋ยวส่งมาให้ผมดูนะฮะใต้หูแก้วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ โอนตินนะคุณยายทำโอนตินต่อนะ
แล้วก็ใส่นมสดใช่ไหมฮะ
นมสดเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
เอาอะไร ยายแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะต่อโอนติน
ก็ถุงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็โรยนมสดนะครับ
ถุงเหมือนเดิมจ้ะแล้วก็โรยนมสดจะดีมันก็ต้องมัน มันต้องมันหวานหวาน
ครับ ถ้าเป็นแก้วก็22 ออนซ์นะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาแก้วจัมโบ้หรือว่าแก้ว22
ครับผมอย่างจัมโบ้เท่าไหร่ครับป้า
จัมโบ้30 บาท
จัมโบ้30 บาทนะแก้วใหญ่ๆเลย
หนูเอาอะไรเนี่ย เอาอะไร ฮะ อันนี้ก็ชา พูดแบบใส่ ยายแป๊บนึงนะยายนะเดี๋ยวเลยต่อให้เลยนะ
โอเคก็เสร็จแล้วนะเมนูนมเย็นฮะเพื่อนๆชานมนะเพื่อนๆเดี๋ยวต่อโอวัลตินนะเพื่อนๆอันนี้เป็นโอวัลตินนะเพื่อนๆนม1 ช็อต
เสร็จแล้ว อันนี้ชา นม เดี๋ยวต่อโอนตินนะ 1ช็อตค่ะ ค่ะโอนตินนม 1น้ำตาล2ช้อนชาค่ะ
ครับ
คอฟฟี่เมท2ค่ะ
ครับ
แล้วก็โอนติน
ใส่โอวัลตินกี่ช้อนครับผม
โอนติน3ค่ะ
โอวัลติน3ช้อนนะครับเพื่อนๆครับ
3ช้อนนะคะ น้ำร้อน
น้ำร้อนเท่าไหร่ครับ
น้ำร้อน น้ำร้อนเหมือนกันลูกใต้หู
ใต้หูนะ
ค่ะ
ขอดูนะครับป้าครับ โอเค
เนี่ย
แก้วนี้เขาเรียกแก้วอะไรครับป้า
อะ
แก้วที่ชงเนี่ยฮะ
แก้วปกติอะลูก
อ๋อก็กะเอานะ
ใช่มันก็ป้ากะไว้แล้วไงว่า
ครับ
มันใช้นมหนึ่งช็อตอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ประมาณแค่นี้
อ๋อ ครับผมครับผม
แล้วก็โรยนมแบบ
แล้วก็โรยนมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ
เดิมแล้วก็เดี๋ยวโรยหน้าถุงเหมือนกัน
ถุงก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ
โรยเหมือนเดิมลูก มันจะเข้มข้น3 ช้อนจะเข้ม
ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกาแฟด้วยนะครับ เขาเรียกกันยายเล็กกาแฟโบราณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตลาดนัดวัดสากรนะฮะ ถ้าวันเสาร์ก็เป็นตลาดนัดวัดกกกากใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะ
กกกากมีกี่วันป้า
โอกาสมีพุธกับเสาร์ลูก
พุธกับเสาร์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นนัดเย็นนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ต่อไปเป็นนมหมีนะครับเพื่อน
หนึ่งกระป๋อง
ๆนม1กระป๋องครับผม
แล้วก็ เดี๋ยวใส่นมข้นหนึ่งช็อตลูก
นมข้นเท่าไหร่ครับป้า
นมข้นหนึ่งช็อตจ้ะลูก
นมข้น1ช็อตนะครับเพื่อนๆ
นมข้นหนึ่ง
อันนี้เป็นเมนูปั่นนะครับเพื่อนๆ
จ้ะ ก็น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมหนึ่งลูก
น้ำเชื่อม1ช็อตครับเพื่อนๆ
แล้วก็คอฟฟี่เมท2ช้อนนะลูก
คอฟฟี่เมท2ช้อนนะครับเพื่อนๆช้อนชานะ
แก้ว ค่ะแก้ว22ออนซ์
ใช้แก้ว22ออนซ์นะครับ เราก็ตักน้ำแข็งเทใส่แก้วก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่ลงไป มันก็จะออกมาพอดีนะฮะ
ค่ะ
โอ้ย
อันนี้ยังไม่ใส่เครื่องเคียง
<laughs> ยังไม่ได้ใส่นะพวกท็อปปิ้งอะไรพวกนี้นะ
ไม่ใส่อันนี้หมี่ล้วนๆอันนี้หมี่ล้วนๆ
ครับ เมนูนี้เท่าไหร่ครับป้า
เมนูนี้30 บาท
30 บาทนะครับ
แล้วแต่ลูกค้าใส่ท็อปปิ้งฟรี
อ๋อ
ท็อปปิ้งฟรี
ท็อปปิ้งฟรีนะครับเพื่อนๆ
ฟรีทุกอย่าง
สีสันน่ารับประทานเลยทีเดียว ป้าครับอย่างเราขายเนี่ยปกติเราจะขายอยู่รายได้โดยรวมประมาณสักเท่าไหร่ครับผม
มันบอกไม่ได้มันไม่แน่ลูกมันแล้วแต่
อ่าฮะโดยประมาณครับผม
โดยประมาณ 2-3 พัน
2-3 พันใช่ไหมครับ
นับดูนะลูกนะแล้วแต่คนเยอะคนน้อยมีคนน้อยฝนตกก็1,000 กว่าบาท
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนอากาศร้อนด้วยลูกถ้าร้อนนะป้าก็ขายดี
ครับ
ถ้าอากาศอย่างนี้มาลูกค้ากี่ถุงลูก
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ น้องครับมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
วันนี้มาจัดเมนูอะไรครับ
วันนี้กินโค้กค่ะ
กินโค้กใช่ไหมครับอ๋อชอบโค้กนะ ปกติเป็นไงฮะร้านนี้เขาเมนูอื่นเขาเป็นไงรสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับโอเค ไงต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะขายดีแน่
ครับผมขอบคุณลูกค้าครับ ลูกค้าบอกขายดีแน่นะครับวันนี้มาจัดอะไรไปฮะเนี่ย
ไหน
อ๋อยังนะโอเค
อยู่สาธารณสุขมาเดินดู
ครับผม
ดีนะเนี่ยมาทำเนี้ยดีนะไม่เขาขายดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม ครับป้าเล็กครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับน้องครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
นอนเล่นตามใต้ต้นไม้ร่มไม้นอนเล่นแถวสนามหลวงอันนี้ก็สบายนะครับ มาเลือกกัน ยกตรงตัวละ39 บาทจากตัวร้อย เปิดบริการ